บรรยากาศยามเช้าของตลาดหน้าด่านนะครับ บนภูทับเบิก เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ช่วงนี้ยามเช้าอย่างนี้ก็ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหมอกนะครับรถก็ลงข้างล่างไม่ได้นะครับ ฝนเมื่อคืนนี้ก็ตกปล่อยๆทั้งคืนนะครับ แล้วก็พอหกโมงเช้า ก็หยุดตกทันทีนะครับท่านที่จะมาเที่ยวเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มามาได้นะครับ แต่ว่าให้นำ ร่มแล้วก็ เสื้อผ้าที่กันหนาวมาด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงอากาศกลางคืน อากาศจะหนาวมากนะครับ อาหารการกินที่ตลาดหน้าด่านก็เยอะแยะอย่างนี้นะครับ